อ่าสวัสดีครับนักเรียนชั้นม .หนึ่ง นะครับ วันนี้วิชาดนตรีนะครับ จะมาสั่งงานง่ายๆนะครับ เห็นไหมครับ มีบรรทัดห้าเส้น กุญแจประจำหลักนะครับ กุญแจซอลแล้วก็กุญแจฟา ตัวนี้เป็นตัวโน้ตของโน้ตสากลนะครับนะครับ ก็มีตัวกลม ตัวขาว ตัวดำ แล้วก็ตัวขบเบ็ด ง่ายๆคือนักเรียนนะครับ ให้นักเรียนฝึกนะครับ ฝึกเขียนบรรทัดห้าเส้นลงในกระดาษ เอ สี่ นะนะครับ ผมระบุให้เลยว่าฝึกมา สิบ บรรทัดเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ให้บอกชื่อว่า กุญแจประจำหลักอ่ะชื่อว่าอะไรนะครับ แต่ผมจะพูดให้ฟังเลยเป็นกุญแจซอลแล้วก็กุญแจฟาเนี่ยเขียนไปเลยว่า กุญแจซอลนะครับ จากนั้นก็นี่กุญแจอะไรนะครับ แล้วให้ฝึกนะครับ เขียนบันกุญแจประจำหลักเนี่ยลงในตรงนี้นี่นะครับ ลงไปตรงนี้หัวกุญแจซอลอยู่เส้นที่สามนะครับ อย่างน้อย ยี่สิบ จบนะครับนะครับ ยี่สิบ ตัวนะฮะไม่ใช่จบตัวนะครับอ่าลงในบรรทัดห้าเส้นที่นักเรียนเขียนไว้ จากนั้นก็นำกุญแจฟาลงไปเขียนเหมือนกุญแจซอลนะครับ อีก ยี่สิบ ตัวนะครับ จากนั้นก็มาดูโน้ตของโน้ตดนตรีสากล วันนี้ครูให้เขียนแค่ตัวขบเบ็ดนะครับ ให้นักเรียนอ่ะเขียนชื่อนะครับ โน้ตตัวต่างๆ ตรงนี้ อย่างเช่นตัวกลม ตัวขาว ตัวดำ ตัวขบเบ็ด นักเรียนก็เขียนตรงนี้เช่นตัวกลมเนี่ยกลมมีค่าเท่ากับ สี่ จังหวะเนี่ยแล้วนักเรียนอ่ะนำตัวโน้ตทั้งหมดเนี่ยนะครับ ลงมาเขียนลงในบรรทัดห้าเส้นนะครับ ก็คือมีตัวกลมเขียนยังไงก็ได้นะครับ จะใส่ตัวขาวตรงนี้ก็ได้เนี่ยตัวดำตรงนี้ก็ได้นะครับ ให้เขียนอยู่ห้าบรรทัดนะครับ ตรงเนี้ยนำตัวโน้ตมาเขียนอยู่เนี่ยห้าบรรทัดนะครับ บรรทัดหนึ่งจะมีอยู่สิบตัวเนี่ยนำตัวกลมไปก็เขียนตัวกลมมาเลยนะครับ เขียนตัวกลมมาเลยหนึ่ง สอง เส้นไหนก็ได้สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จากนั้นก็สิบตัวเสร็จแล้วนะครับ ก็กลับมาเขียนตัวขาว ตัวขาวก็สร้างบรรทัดหน้าเส้นขึ้นมาใหม่นะครับ เดี๋ยวครูจะมีชิ้นงานไว้ให้ต่อนะครับ ขอบคุณครับ